Enya Inspire รุ่น Iris เข้ามาที่ร้านแล้วรุ่นนี้ด้วยความพิเศษของเขาก็คือเป็นรุ่น Signature ที่ collab กับศิลปิน Igor Paspalj นั่นเอง เป็นมือกีตาร์สายเทคนิคที่โด่งดังมากๆ ตอนนี้พร้อมด้วยลวดลายที่เขาออกแบบมาได้แบบโคตรสวย มันเป็นเหมือนการสาดสีแต่ว่ามันไม่ได้เป็นสีที่แบบกลืนไปกับ body นะ คือมันมี texture ก็คือมันจะมีความนูนของสีขึ้นมาแบบนี้เลยเนี่ยเวลาเราลูบเนี่ยมันจะเป็น texture แบบนูนๆนูนๆขึ้นมาของแต่ละสีเลยนะ คือบอกเลยว่าสวยมากๆ เป็นรุ่น signature ที่ทำออกมาได้ดีมากๆอีกแล้ว นี่แล้วดูไม่ว่าจะเป็นตัวลูกบิด นี่เป็นสีทองแบบนี้เลย พร้อมสกรีน Enya สวยๆ แบบนี้ ถามว่าเขาต่างจาก Inspire ตัวรุ่นธรรมดาหรือว่ารุ่นปกติยังไงก็คือตัวปิกอัพที่เขาทำมา Igor เนี่ยเขาจะเป็นคนร่วมพัฒนาแล้วก็ปรับแต่งตัวปิกอัพตัวนี้ให้มี output ที่แรงขึ้น ให้ได้ย่าน mid ย่าน high ที่พุ่งขึ้นทำให้เวลาเราเล่นโซโล่หรือว่าเล่นอะไรต่างๆ เสียงมันจะมีความชัดเจนมากขึ้นปิกอัพ Alnico 5แล้วก็อะไหล่ทุกอย่างต่างๆ จะเป็นสีทองทั้งหมดสำคัญก็คือ preset 4 preset แรกที่ติดมากับตัวกีตาร์เนี่ยเขาเป็นคนออกแบบเสียงเองด้วยนี่เราจะได้4เสียงที่เป็นมือกีตาร์ระดับโลกเนี่ยเป็นคนออกแบบเสียงให้เราเลย เดี๋ยวลองไปฟังเสียงคร่าวๆดู เพราะว่าตัวนี้ฟังก์ชันของเขามันค่อนข้างว้าวนิดนึงก็เพราะว่าเขาเป็นกีตาร์ที่มีแบตเตอรี่ในตัวนี่พร้อมกับมีเอฟเฟกต์ในตัวเชื่อมต่อผ่านสมาร์ทโฟนได้อะไรได้ใส่หูฟังได้ใช้สายชาร์จ Type C ได้ต่อ OTG ได้ครบคุ้มในตัวเดียวอย่างเสียง clean ที่เขาทำมา มันจะไม่ใช่ clean ปกติละ โหพุ่งมากเลย มันจะเป็น clean ที่แบบ ค่อนข้าง gain ค่อนข้างเยอะ นิดนึง เราไปดู preset ที่2ประมาณนี้ ก็ประมาณนี้4 preset ที่เขาทำมาให้ก็เป็น preset ที่ เราไม่ต้องไปตั้งเองแล้วแหละก็คือเสียงดีแต่ถ้าเราอยากปรับแต่งอะไรเพิ่มเติมก็ผ่านสมาร์ทโฟนได้เลยและที่ว้าวกว่านั้นก็จะเป็นนี่กระเป๋าสวยๆแบบนี้กระเป๋าเขาก็จะเป็นรุ่น signature ด้วยทำกระเป๋ามาเป็นลายเดียวกันเลยเป็นลายแบบสาดสีเข้าไปด้านหน้าด้านหลังและสายสะพายกระเป๋ายังเอามาเป็นสายสะพายตัวกีตาร์ได้ด้วยมันก็จะเข้ากันมากๆตาพร้อมใส่สายสะพายเข้าไปทั้งชุดพร้อมกระเป๋าพร้อม soft case ในราคา 18,900 เท่านั้นมีให้ลองแล้วมาลองดูมาลองเล่นดูได้ที่ร้าน AssawaMusic